สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ โอ้โห ตอนนี้มาดูช่างกำลังเก็บงาน แล้วก็ เอ่อกำลังแต่ง กำลังแต่งไฟแต่งโคมไฟอะไรเสริมนะคะ นี่ มีโคมไฟสวยแล้วนะคะ ที่ร้านกาแฟ <laughs> ได้ชื่อใหม่แล้วว่าร้านกาแฟนะคะ ช่างก็กำลังติดหน้าต่างแล้วก็กำลังจะใส่เหล็กดัดนะคะ แต่ก็ตามเก็บสีอยู่ ค่ะ เดี๋ยวเราตามดูนะคะ ตามดูช่างนะคะ นี่นะคะ ช่างใหญ่กำลังไล่เก็บงานนะคะ ตอนนี้กำลังไล่เก็บงานสีแล้วก็ได้ต่อโคมไฟ เสร็จแล้วนะคะ ที่หน้าที่หน้าบ้าน จะว่าข้างบ้านก็ได้หรือหน้าบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่า ด้านนี้จะเป็นหน้าต่าง แต่ว่าก็แต่งเป็นเป็นหน้าบ้านแหละนะคะ เพราะว่าอยู่ หันหน้าไปทางถนน แต่ประตูบ้านจะอยู่ทางมุกด้านโน้นนะคะ ใกล้กับทางเข้าบ้านหลังใหญ่นะคะ อันนี้เป็นการออกแบบ โดยคุณลุงอ่อนจันทร์นะคะ ร่วมกันกับช่างอันนะคะ ว่าถึงความเหมาะสมนะคะ อาจจะเป็นหน้าบ้านได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าต่างอะไรแบบนี้นะคะ ดีก็ดีมากเลยนะคะ ลงตัวดูเหมาะสมดีมาก สวยงามค่ะ อันนี้ช่างกุ้งนะคะ ก็กำลังไล่เก็บสี เหมือนกันค่ะ เพราะว่า เวลาที่ทาสีเสร็จแล้วก็มีงาน มีงานอื่นที่จะต้องทำอีก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมี มีสีเปื้อนบ้างนะคะ เพราะว่าต้องรีบทำมาก ต่างคนก็ต่างทำ พอดีว่า เมื่อมีความไม่เรียบร้อยก็ต้องไล่เก็บงานแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะช่างที่ จะทำออกมาให้ดูดี ให้เรียบร้อยสวยงามที่สุดนะคะ มีป้าเปียกให้ดู ภาพ โดยรวมที่ เรียกได้ว่าก็เสร็จเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละนะคะ เหลือแต่ ใส่เหล็กดัด เหลือแต่ใส่เหล็กดัด แล้วก็ช่างจะทำเหล็กดัดประตูด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับบ้านนะคะสำหรับบ้านก็เสร็จเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้านนี้ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ก็ ก็สวยงามแล้วประมาณนี้เหลือแต่เก็บเครื่องมือเก็บอุปกรณ์ แต่ว่าทางด้านหน้าประตูก็จะเหลือ ช่างก็จะทำเหล็กดัดนะคะ ก็ตอนนี้ก็เก็บงานสีอยู่นะคะ แล้วก็ใส่เหล็กดัด ติดเหล็กดัดที่หน้าต่างแล้วก็ประตู นะคะ ช่างก็ จะเอ่อเหลือที่ยังไม่ยังไม่ทำเหล็กดัดประตูนะคะ ช่างก็ทำเองนะคะ อันนี้คือเหล็กดัดที่จะใส่หน้าต่างนะคะ และนี่หลังจากตัวบ้านเสร็จนะคะ ยังมีอีกที่หนึ่งที่ป้าเกริ่นเอาไว้นะคะ ก็คือน้ำตก หน้าบ้านตรงนี้นะคะ ที่ช่างจะแก้ไขให้นะคะ ตอนนี้ป้าถ่ายไว้ให้เห็นภาพ ก่อนทำนะคะ ความจริงแล้วเมื่อก่อนรกมากกว่านี้ ที่วันนั้นก็ได้ขุดเอาต้นไม้ออกไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ นี่นะคะ ช่างก็จะมาปรับตรงนี้ให้สวย ให้มันสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็ จะทำน้ำตกตัวนี้แก้ไขให้มันกลับมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งยังคงความเป็นป่า บวกกับความเป็นโมเดิร์นความทันสมัยนะคะ อันนี้ป้าถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเลยนะคะ ว่ามันรกประมาณนี้แหละณเวลานี้ นี่ รกมากตัดลงวันนั้นก็ยังไม่ ไม่ได้เอาไปทิ้งทั้งหมดนะคะ รอดูว่าหลังจากที่ช่างแก้ไข เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะงามสักแค่ไหนนะคะ อ่ารอดูนะคะ นี่ก็คือประตูอยู่ด้านนี้นะคะ นี่นะคะ ช่างก็จะทำเหล็กดัดมาใส่ที่ประตูตรงนี้ สุดท้ายก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวบ้านนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ป้าก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดยังไม่กดติดตาม ถ้ากดแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ฝากไว้ให้ ดูความเคลื่อนไหวของ การก่อสร้างการปรับเรือนกล้วยไม้ให้มันเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ อันนี้คือเฉลยแล้ว สั้นๆฝากเอาไว้สวัสดีค่ะ ให้ดูร้านกาแฟยามค่ำคืน ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยช่อของดอกจันผานะคะกำลังออกช่อดอกมาโชว์ความงามนะคะ ดอกจันผานะคะที่อยู่ใกล้ๆน้ำตกนี้ทุกวันป้ายังไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย แต่วันนี้แทงช่อดอกออกมาแล้ว สวยงามจริงๆนะคะ สำหรับช่อจันผาอุ้ยดูอวบขาวงามมากเลยค่ะเนี่ย แต่เสียงฟ้าร้องนี่ก็โอเคเท่านี้ก่อนนะคะ